อ่าโอเคสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ เห็นแบบนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดของ Inverter นะครับ เป็นตระกูลฟ้าขาวนะครับ ตัวนี้เป็น สี่สิบแปด โวลต์ ห้า เค นะครับ ห้าพัน วัตต์เนาะ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมมี trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้ Inverter ตระกูลนี้นะครับ หรือว่า Inverter แทบจะทุกระบบก็ว่าได้นะครับ ก็คือว่า ไอ้เครื่องนี้อาการที่ลูกค้าเอามานะครับ ก็คือว่า เอ่อต่อใช้เป็นแบตลิเธียมนะครับ แล้วแบตลิเธียมนะใช้เป็น Smart BMS นะครับ ที่ว่าสามารถเซตค่าผ่าน น่าจะเป็นผ่านมือถือได้นะครับ อะไรประมาณนั้น ทีนี้ว่าลูกค้าเกิดไป เซตค่าของ BMS นะครับ แล้วทีนี้ว่าไม่รู้ไปเซตยังไงนะครับทำให้ BMS เจ้าตัวนั้นอ่ะมันรีเซ็ตเอง รีเซ็ตก็คือว่ามันจะตัด output นะครับ ทีนี้พอมันตัด output Inverter กำลังใช้โหลดจากแบตเตอรี่อยู่นะครับ ดึงโหลดจากแบตเตอรี่นะครับ เ เพื่อที่จะไปเลี้ยงโหลด ปรากฏว่าพอ BMS นะครับ มันตัด output นะครับทำให้ Inverter ตัวนี้ช็อตเลย เสียหายเลยนะครับนี่ดูแล้วกันว่าเสียหายแค่ไหนนะครับ เพียบเลย อ่าก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ ก็เลยจะมาแนะนำว่าการใช้ Inverter นะครับ โดยเฉพาะที่เป็นไฮบริดนะครับ ระบบเยอะๆนะครับ เราไม่ควรที่จะให้แบตเตอรี่อยู่ดีๆ หายไปนะครับ พวกแบตน้ำหรือว่าอะไรพวกนั้นไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับ จะมีปัญหาอยู่กับแบตที่เป็น ระบบ เอ่อเป็นแบตลิเธียมนะครับ ที่มีพวกจำพวก BMS เอ่อประกอบด้วยนะครับ ก็คือว่า ถ้า BMS ตัดในขณะที่ Inverter กำลังใช้โหลดอยู่ ไม่ว่าเอ่ออาจจะโหลดหนักนิดหน่อยนะครับ โหลดเบาๆอาจจะไม่เสียหายเท่าไหร่ แต่ถ้ากำลังดึงโหลดหนักอยู่ หรือว่าโหลดน่าจะสัก ห้าร้อย วัตต์ พัน วัตต์ขึ้นไปนะครับ ถ้าอยู่ดีๆเกิด BMS ตัดนี่ Inverter ตัวนั้นนะมีโอกาสที่จะเสียหายได้สูงมากนะครับ ทั้งที่เป็นไฮบริดและที่เป็น รุ่นหม้อแปลงไฮบริดนะครับ รุ่นหม้อแปลงก็เสียได้เหมือนกัน switching ก็เสียได้นะครับ ที่เป็นไฮบริดหรือว่าแม้กระทั่ง Inverter ที่เป็น Inverter off grid ธรรมดานะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไฮบริดถ้าอยู่ดีๆเกิดว่าดึงโหลดอยู่แล้วแบตเตอรี่หายไปเฉยๆแบบนี้ ระบบมันจะทำงานผิดพลาดนะครับ MOSFET ช็อตเลยนี่เพียบเลยนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือว่า Inverter นะครับตัวไหนที่ว่า ตั้งต่ำตัดได้ เราก็ต้องตั้งให้มันตัดการทำงานจากแบตเตอรี่ก่อนที่ BMS จะตัดการทำงานนะครับ ความหมายก็คือว่าสมมุติว่า BMS ตัวนั้นน่ะระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ลองสมมุติว่าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ BMS จะตัดประมาณ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ไม่แน่ใจนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โวลต์ไม่แน่ใจเนาะ สมมุติว่าเอาละเอาอย่างนี้แล้วกัน สมมุติว่า BMS ตัวนั้นนะตัดที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ เราควรตั้ง Inverter ไว้ให้ตัดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ไม่ก็ ยี่สิบสอง โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือง่ายๆก็คือว่าให้ Inverter ตัดก่อนที่ BMS เอ่อที่ BMS จะตัดนะครับ เพราะว่าถ้า BMS ตัดก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ระบบมันจะมีปัญหาได้ โดยเฉพาะเครื่องที่เป็นไฮบริดต่อ เอ ซี เข้าร่วมต่อแผงไฮโวลต์เข้าร่วมนะครับ มันจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้ แบตลิเธียมนะครับ อ่าแล้วทีนี้แบตเจลแบตน้ำ มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ไหมมีนะครับ ก็คือว่า ถ้าแบตเจลหรือว่าแบตน้ำเราต่อเบรกเกอร์ไว้นะครับ ไม่ควรที่จะไป ลดเบรกเกอร์ลงทันทีทันใดนะครับ ก็คือว่าเราควรที่จะปลดโหลดหรือว่าปลดแหล่งจ่ายอื่นก่อนนะครับ อาทิเช่น ไฮบริดตระกูลฟ้าขาวจะต่อ เอ ซี เข้าร่วมได้ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับที่ต่อ เอ ซี เข้าร่วมได้ ยังมี เอ ซี เข้าร่วมด้วย มีแผงเข้าร่วมด้วย เราต้องปลดแหล่งจ่ายที่เป็น เอ ซี และแหล่งจ่ายที่เป็นแผงก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิดเครื่องเราต้องปลด เอ ซี ออกก่อน ปลดแผงออกก่อน ถึงจะลดเบรกเกอร์ที่เป็นเบรกเกอร์มาจากแบตได้นะครับอ่าไม่ควรที่จะไปเอาเบรกเกอร์แบตลงก่อน มันอาจจะทำให้ระบบ มันทำงานผิดพลาดได้นะครับลูกค้าบางคนก็นะครับไม่รู้ก็ถามผมมาอยู่ ก็เลยทำเป็นคลิปซะเลยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับ สมาชิกหลายท่าน หรือว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ผมนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ การใช้งาน Inverter นะครับ ก็เป็นคลิปที่ว่าพูดรวดเดียวแบบไม่มีสคริปต์นะครับ อาจจะมีติดติดขัดขัดหรือว่าผิดพลาดตรงไหนบ้างก็ ใช้ก็ ก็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 ยังไงก็ คิดตามประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ Inverter นะครับ ก็ระวังกันด้วยสำหรับคนที่ใช้แบตลิเธียมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็คงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ